สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรีวิวจาก pdamobiz.com วันนี้นะครับเราอยู่กับสมาร์ทโฟนที่ต้องบอกว่าไม่ใช่รุ่นใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ก็คือมาพร้อมกับความเป็น Limited Edition นะฮะก็คือเจ้า vivo นะครับ V5 Plus นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นท็อปในซีรีส์ของ V5 นะครับที่เน้นในเรื่องของเซลฟี่นั่นเอง แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดคือตัว V5s นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับสีดำเช่นกันนะฮะเป็น Matte Black นะครับ สำหรับตัว packaging นะฮะ ถ้าเป็นตัว V5 Plus เนี่ยก็คือจะมาพร้อมกับแพ็กเกจแบบใหม่เลยนะครับ เป็นสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็มีการพิมพ์บอกด้วยนะครับ ว่าเป็นรุ่น Limited Edition นั่นเองนะฮะ แต่ว่าสเปคอะไรทุกอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าคือเพิ่มสีดำเข้ามานะฮะ ส่วนตัว V5s นะครับแพ็กเกจจิ้งยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ด้านหลังก็จะมีการพิมพ์บอกนะว่าเป็นสีดำนะครับ ตรง Color ก็จะเป็น Matte Black นั่นเอง เดี๋ยวผมขอแกะตัวน้องเล็กก่อนละกันนะครับ คือตัว V5s นะฮะ อันนี้ก็เป็นของใหม่นะครับ อยู่ในซีลเลย แต่ตามที่บอกไปครับในเรื่องของสเปคหรือว่าฟีเจอร์อะไรต่างๆ นานาเนี่ยก็คือเหมือนตัวเก่านะครับ ตัว V5s ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับพูดง่ายๆว่าเพิ่มเปลี่ยนสีนะครับ เพิ่มสีขึ้นมาไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพิ่มสีดำเข้ามานั่นเองนะถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบสีที่มีความขรึมนะฮะดุดันประมาณนั้น ในเรื่องของสเปคเราก็คงไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเอามาแกะกล่องนะครับ unboxing ให้ดูว่าเจ้าสี black นะครับของทางค่าย vivo เขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมขอ แกะให้ดูอุปกรณ์ภายในนะครับ ก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับ เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะฮะ ทุกอย่างไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ พวกเคสพวกอะไรก็เหมือนเดิมนะฮะ จริงๆน่าเสียดายนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นสีดำหมดเลยเนี่ย มันจะดูเป็น limited จริงๆกว่านะฮะ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูกันที่ตัวเครื่องนะครับ V5s นะฮะ สีดำของเขานะครับก็จะออกแบบ ดำด้านนะฮะ ตรงขอบนะครับ เส้นสัญญาณรับเสาอากาศก็จะเป็นสีออกเทาๆนะฮะ ก็จะดูกลมกลืนนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเก็บรอยนิ้วมือสักเท่าไหร่นะฮะตัว V5s นะครับ ดูสวยงามเลยทีเดียวนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับ ส่วนของกรอบตรงด้านหน้านะฮะดูสวยงามครับ อันนี้เหมาะกับผู้ชายนะครับหรือว่า ก็คือใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละนะครับแต่อาจจะบอกว่าคือ ด้วยความที่ตัว V5s นะครับมันจะมีแค่สีที่เป็น rose gold แล้วก็สีทองนะครับผู้ชายอาจจะไม่ค่อยชอบใช้สักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ออกมาตอบโจทย์นะฮะ สำหรับคนที่ชอบโทนสีที่มีความดุดันนะครับ ให้ดูรวมๆนะครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของดีไซน์รูปทรงการจัดวาง layout ต่างๆนานาตามที่บอกไปครับตัวนี้ก็คือมาพร้อมกับสีใหม่เท่านั้นเองนะฮะโอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับตัว V5s นะครับคราวนี้เรามาดูตัวท็อปนะครับก็คือตัว V5 Plus นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่ของเขานะครับก็เหมือนกันนะฮะตัวนี้มีแพคเกจจิ้งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับมาในโทนสีดำเลย เดี๋ยวดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ตัวกล่องย่อยภายในก็เป็นสีดำด้วยนะฮะ แต่น่าเสียดายครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆก็ยังเป็นสีขาว เหมือนเดิมนะฮะ เปลี่ยนแค่สีกล่องเท่านั้นเองนะครับพวกหูฟังพวก Small Talk สายชาร์จ นะฮะก็ยังเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับคงไม่ต้องแกะแล้วล่ะนะโอเคก็คือสรุปง่ายๆ อุปกรณ์เสริมภายในนะครับก็ยังเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะฮะ สำหรับตัวเครื่องนะครับก็ประมาณนี้ ตัว V5 Plus นะครับโทนสีของเขานะฮะก็เหมือนกับตัว V5s นั่นเองนะครับ มาให้ดูนะฮะ โอเคมาในโทนเดียวกันเลยนะครับอันนี้อาจจะสะท้อนนิดหนึ่งนะฮะ โอเค สลับด้านดูบ้าง สีนี่คือมาในโทนเดียวกันนะครับเป็นสีดำที่ออกจะดำด้านนิดนึงนะฮะ ก็มีข้อดีคือมันไม่เก็บ รอยนิ้วมือสักเท่าไหร่นะฮะ ด้านหน้านะครับ พาเนลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะฮะ รวมไปถึงขอบของตัวกล้องด้วยนะฮะก็จะใช้โทนเป็นสีดำ เดี๋ยวผมเอาตัว V5 Plus นะครับ ตัวเก่ามาเทียบให้ดูนะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเคครับ มาแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับเทียบให้ดูนะ ระหว่าง V5 Plus สีทองกับสีดำนะครับ Limited Edition นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ด้านหน้านะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสีดำก็จะดูเรียบขรึมนะครับเหมาะกับคนที่ชอบโทนสีสไตล์นี้นะครับแต่ว่าผู้ชายนี่น่าจะชอบแหละนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ดูสวยงามลงตัวมากนะครับสำหรับสีดำนะฮะเป็นรุ่น Limited Edition นะครับจากทางค่าย vivo นะฮะเสียดายครับเพราะว่า ในส่วนของอุปกรณ์เสริมเนี่ยยังใช้ตัวเดิมหมดเลยนะครับจริงๆถ้าเปลี่ยนมาเป็นสีดำทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นLimited จริงๆ มากกว่านี้นะฮะ ในเรื่องของสนนราคาค่าตัวก็ยังเท่าเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับทุกอย่างพูดง่ายๆว่า เพิ่มเฉพาะสีเข้ามาเท่านั้นเองนะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่รู้สึกชอบนะครับกับ vivo นะฮะ ทั้งตัว V5 Plus แล้วก็ V5s นะครับแต่ว่าติดที่ถ้าสีที่เขามีวางจำหน่ายในก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะไม่ตรงใจสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ถือว่าออกมาตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมว่าสีดำนี่น่าจะเป็นสากลนะหลายๆคนอาจจะชอบอะนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอามา unboxing ให้ดูนะในส่วนของตัวภาพรวมนะครับในเรื่องของโทนสีสันของตัวLimited Edition นะครับทั้ง V5 Plus แล้วก็ V5s นะฮะสนใจก็ไปลองเล่นไปลองจับตัวจริงกันได้ที่ช็อปนะครับวันนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ